ศุลกากรหนองคายสนธิกำลังหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ บุกตรวจโกดังเก็บของสงสัยซุกซ่อนยาเสพติด พบพัสดุเตรียมส่งออกต่างประเทศ ตรวจพบยาไอซ์ปะปนอยู่ในแผ่นซิลิโคนซุกในด้านหลังกรอบรูป จำนวน สิบสอง แผ่น น้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง อำเภอเมืองหนองคาย นายพร้อมชายสนิทวงศ์ณอยุธยา ผู้อำนวยการสำนักงานศุลกากรภาคที่สอง ร่วมกับนายสมบัติค้อนทอง ผู้อำนวยการส่วนควบคุมทางศุลกากร ด่านศุลกากรหนองคาย นายวศินทร์พิสุทธิ์ พุทธนิมนต์ หัวหน้าฝ่ายปราบปราม พันเอกสุพัฒน์ ชตินันท์ รองผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่สอง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พันตำรวจเอกธานินทร์ อินทรพจน์ ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคาย ตชดสองสี่ห้า และหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ แถลงผลการตรวจยึดยาไอซ์ น้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม อัดแผ่นซิลิโคนมาในหลังกรอบรูป จำนวน สิบสอง แผ่น การตรวจยึดครั้งนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนและปราบปรามส่วนควบคุมทางศุลกากร สำนักงานศุลกากรหนองคาย และสำนักงานศุลกากรภาคที่สอง ได้รับแจ้งจากผู้ประกอบการว่ามีการว่ามีของต้องสงสัยจะส่งต่อไปยังประเทศญี่ปุ่นและออสเตรเลีย โกดังเก็บของแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคาย จึงได้นำเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบ จากการตรวจสอบพบว่าเป็นกรอบรูปภาพวิวจำนวน สิบสอง แผ่น มีความหนาผิดปกติ จึงได้นำไปเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ตรวจสอบ และให้สุนัขทหารดมกลิ่นหาสารเสพติดซ้ำอีกครั้ง ซึ่งสุนัขทหารแสดงอาการผิดปกติ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการแกะฝากรอบรูป พบว่ามีแผ่นยางซิลิโคนปิดทับไว้จำนวน สิบสอง แผ่น มีผงสีขาวปะปนอยู่ในแผ่นซิลิโคน เมื่อทำการตรวจด้วยน้ำยาทดสอบสารเสพติด พบเป็นยาไอซ์รวมน้ำหนัก ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลกรัม เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดเพื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียด ก่อนนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคาย ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป